สวัสดีครับ ผมป๊อปอายนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมเดิมอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้จะเล่นแบบดีๆเลย จะไม่แบบ จะไม่ยังไงแบบ ไม่แบบเล่นยังไง ให้โดนตำรวจจับ ไปแบบรังแกคนอื่นเขาอะไรอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ผมจะไม่นะครับ ไม่ทำนะครับ วันนี้ผมจะไม่ทำนะครับ ผมจะเล่นแบบดีๆแล้วนะครับ วันนี้ จะแบบไม่หาเรื่องคนอื่นแล้วนะครับ เออไม่ใช่จะขับแบบดีๆ เออ เพราะปกติผมก็เล่นแบบไม่ได้หาเรื่องอยู่แล้วเนาะ จะแบบขับรถดีๆ แล้วก็แบบ <coughs> ยังไงอะ ไม่ เออ ชะเบอะชะบะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอตัว เอ่อ หารถกันละกัน เพราะรถในบ้านผม มัน เอ่อ ใช้ไม่ได้ไม่รู้เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมหารถก่อนนะครับ ครับ ก็ตอนนี้ผมได้รถมาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีสาวนั่งนะครับ ก็ไม่รู้จะทำไงนะครับ จะหายังไงครับ เดี๋ยวผมปิดเพลงก่อน เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็จะขับแบบดีๆนะครับ ไปชมเมืองนะครับ จะไม่หาเรื่องคนอื่นแล้วนะครับ เอาโฆษณามาอีกแล้ว เซ็งกับโฆษณานะครับ ครับ ก็โฆษณาเสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ ผมไม่อยากเห็น เอ่อ ไม่อยาก เอ่อ เปิดโฆษณาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่สปอนนะครับ ก็เลยแบบไม่อยากให้เห็นนะครับ ทำไมมันแหลกๆอะทุกคนครับ แต่จะชนแล้วเนี่ย จะชนแล้วเนี่ย อืม อุ้ย ชนไหมอะทุกคน เดี๋ยวผมไปดูรถผมก่อนแล้วกัน ไม่รู้ว่าชนหรือเปล่านะครับ อุ้ย นั่น ชนเลย ชนจริงๆเลยทีนี้ ขับหนีก่อน ต้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียวเฉียดเฉียด ผมขอตัวลงไปดูรถผมก่อน รถเป็นไรหรือเปล่าวะ แม่อุตส่าห์ออกมาอย่างหรูเลยรถผม เฮ้ยไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม รถผมไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวผมก็จะ เอ่อ ขับรถเล่นแบบชิวๆนะครับ ก็ เอ่อ ก็คลิปนี้ก็จะตั้งชื่อก็ยังไม่รู้เลยครับ เราจะตั้งชื่อคลิปว่าขับรถเล่นแบบชิวๆไหม เอาอย่างนั้นไหมครับทุกท่านผู้ชม ชนไปแล้วนี่ ผมตั้งใจชนเลยนะครับ อยากจะเห็นรถพังอยากเปลี่ยนรถอะครับ อืม โอ้ย หลุดไปแล้วกระโปรงเรา เราขอเปลี่ยนคันใหม่เลยดีกว่า เดี๋ยวผมหารถดีๆก่อน ผมติดดาวละท่านผู้ชม แล้วรถผมก็ค้างแล้วด้วยตอนนี้ โอ้ย ท่านผู้ชมครับผมจะเล่นเกมนี้แบบดีๆ ไม่เคยได้สักทีเลยนะ อืม เนี่ยเครื่องแหลกครับท่านผู้ชม มันแหลกไม่รู้เกิดจากอะไรเนี่ย โฆษณาเนี่ยแหละครับ แหลกจากโฆษณาเลย ดูดูจากทรงแล้วทุกคน ครับเมื่อกี้ก็โฆษณาเสร็จแล้วนะครับ ก็รถผมก็ แบบนี้เลยสภาพ เป็นแบบนี้เลยนะครับ สภาพรถผม โอ้ย อะไรอะ ติดรถใครไปเดี๋ยวทุกคน เอาคันนี้ก่อนแล้วกันรถใครก็ไม่รู้ ผมยืมก่อนแล้วกันเห็นจอดอยู่ไม่ผิดหรอก คันนี้ก่อนแล้วกันไม่ผิดหรอกครับ เนี่ยก็จอดอยู่แล้ว ดูดิผมประตูผมเปิดเปิดปิดปิดเลยทุกคน ประมาณนี้นะครับรถผมก็โอ้ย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  โอ้ยดูดิผมไม่แตะเบรกด้วยนะผมไม่แตะเบรกไม่แตะเบรกด้วย แบบ ชีวิตจริงผมก็คงแบบจะตายนะครับเพราะตอนนี้เครื่องผมแหลกมาก อะไรครับคุณตำรวจ อะไรครับคุณตำรวจ คือผมมันก็แหลกมากแหลกมากแหลกมาก ผมก็จะขับไปจนกว่ารถผมจะไม่ไหวอะไรนะครับ
Seven four zero three about four. Same transmission, I'll be on post.
เสียงอย่างแรงดูดิ ดูดิ สิ่งสิ่งที่ได้ครับทุกคน เบรกไม่ทันนะเมื่อกี้ไม่ไม่ได้รุนแรงนะครับแต่ว่า มัน เออยังไงอะ เบรกเบรกไม่ทันนะเบรกไม่ทันนะครับเมื่อกี้ ไม่ได้รุนแรงครับแต่ว่าเบรกไม่ทันนะครับ ก็มัดมันสุดๆเอาเป็นว่าเกมนี้จบเลยละกันนะครับเพราะว่าผมก็แบบไม่อยากเล่นแล้วนะครับเพราะว่าแบบมันแบบ ตำรวจก็ตามอะไรก็ตามครับมันจะแบบสื่อไปในความรุนแรงนะครับก็คลิปนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันวันพรุ่งนี้ครับจะเป็นอะไรก็ยังไม่รู้นะครับบาย
ครับเหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจติดกล้องวงจรปิดหรือจานดาวเทียมมีปัญหานะครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ หก สาม สอง ห้า หก นะครับก็ เอ่อร้านผมให้คำปรึกษาฟรีอย่างที่บอกนะครับไม่คิดค่าบริการโทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสมมติเอ่อที่บ้านคุณมีไม่มีมีปัญหาเรื่องสัญญาณจานดาวเทียมนี้ตอนตีหนึ่งตีสองท่านดูบอลดูอะไรอยู่ท่านก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ตามที่ผมให้ไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ คลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมรับฟังทุกท่านเลยนะครับก็ ขอขอบคุณจริงๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะครับก็ไปแล้วครับทุกคน ก็ปีใหม่แล้วนะครับก็อะไร เอ่อเก่าๆก็ปล่อยมันทิ้งไปนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ